สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมพร อดทน ชื่อเล่นว่ามาย อายุ สิบเจ็ด ปี ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ แล้วมื้อหนึ่งได้พ้อกับแผนที่บางอย่าง แผนที่อะไรวะ
นี่คือแผนที่สมบัติอันล้ำค่า หากเจ้าตามแผนที่นี้ไป เจ้าจะพบกับความโชคดี
ผมก็ได้ออกเดินทางตามหาสมบัตินั้น เอ้า ฮอดป่ายางแล้วตั่วหนิ บักหล้ามานี่ดู ให้อ้ายใบ้แหน่หน่อยหนึ่ง ฮึ ไสล่ะ ขวดอิหยังวะ เฮือ ฮ่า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  ข้าคือเทพแห่งธารทิพย์ สมบัติที่เจ้าตามหาอยู่ในมือข้าแล้วไงล่ะ เข้ามาเอาสิ สมบัติอันล้ำค่า คือใบสมัครนี่เอง ผมหวังไว้อีหลีนะครับ ว่าสิได้รับโอกาสในการเข้าร่วมค่ายในครั้งนี้ ผมเด็กน้อยอีสานไทหนองคายคนนี้ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆค่ายทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ